ม่วนบ่น่ะ เดี๋ยวสิพาไปส่องเบิ่งน้องเอลินานะจ๊ะ กับสวัสดีจ้า FC ทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะเบิ่งพุ่นน่ะ เอลินาเฮ็ดหยัง กางเกงนางก็เริ่มน้อยแล้วพี่น้องจะได้ซื้อใหม่ให้นางแหละ <laughs> พุ่นน่ะ กินข้าวอิ่มแล้วยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะน้องเอลิน่า นั่งเล่นอยู่ผู้เดียวพี่น้อง เลี้ยงง่ายอยู่ อันไหนลูก เอลิน่าสวัสดีค่ะไป เก็บไว้เก็บไว้ลูกเอาใส่กระเป๋าไว้ ใส่กระเป๋าไว้เด้อ มื้อนี้อากาศดี พี่น้องแดดออก แต่ก็ติดลบอยู่เนาะ เอาใส่ดีๆลูก ในวันหยุด เอลิน่าก็สินั่งเล่นผู้เดียวอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ หรือบางเที่ยก็ พี่เนยก็มาเล่นนำแล้วก็เล่นนำกันกับแม่ เอาใส่ไว้ลูกเอาใส่ไว้อีหล่ะ เดี๋ยวจักหน่อยแม่พาอาบน้ำเนาะเสื้อเปื้อนละกินข้าวหัวแต่สิอิ่ม เอาใส่ไว้ใส่ไว้
ไม่
ไม่จังได เอลิน่าเดี๋ยวนี้คือบ่สวัสดีค่ะฮะ
ไม่
ไม่จังได สวัสดีค่ะเจ้าลูก เวลาน้องเล่นจังเสีย ก็จะมีแม่หรือว่าพี่เนยเนาะจ้ะคอยเบิ่งอยู่ แต่ว่านางอันนี้สิรู้อยู่คันแม่บอกว่าอย่าเอาใส่ปากเด้อจังซี้นางก็บ่เอาใส่ เราก็ต้องคอยระมัดระวังเอาเนาะ เอลิน่าสวัสดีค่ะ กางเกง จากกางเกงขายาวเป็นกางเกงสามส่วนแล้วพี่น้อง ถุงขาใส่ให้ก็ถอดออก อันใด กางเกงได้แม่สิซื้อให้ใหม่เนาะลูกเนาะ สาวแหล่ต้องกราบขอโทษขออภัยนะจ๊ะบ่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าจักสิลงคลิปอีหยัง <laughs> กันวันหยุดจังเสียก็อยู่กับลูกอยู่ในบ้านจังเสียก็เลย ย่าน FC เบื่อก็เลยบ่ค่อยได้ลง ก็สิไปถ่ายข้างนอกแล้วเอาน้องเอลินาไปนำกับ ย่านโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ ถึงแดดมันสิออกแต่ว่ามันก็หนาวอยู่ก็เลยบ่พาลูกออกไป น่ากินยัง กินขนมบ่ลูก ประตูน่ะก็สิได้เซ็ตออกอยู่จ้ะ น้องเอลินาเอา สีไปท่าห้องพี่เนย ม่วนบ่น่ะ ม่วนบ่ลูก เออ อ้าว ฮับแล้วน่ะ อ่าน เอาคือไปจั่งซั้น เอลิน่าแม่สิอุ้มบ่ไหวเลยเด้ลูก อึ๊บ ตอนนี้น้องเอลิน่าก็ 1 ขวบ 10 เดือน หนัก 15 กิโล แม่สิอุ้มบ่ไหวแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวนี้นางกินเก่งหลายกว่าเก่าอีกจ้าพี่น้อง อันนี้แค่ 1 ขวบ 10 เดือน 15 โล อุ้มก็สิบ่ไหวแหละ เออ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้า แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอลิน่า บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย